จากภายในสดใสสู่ภายนอกโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่ วันนี้เรามารู้จักผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กของเรานะคะพานาเดียจีพัทมารู้จักข้อมูลจากท่านเคดีของเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านเคดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพานาเดียจีพัทดียังไงคะ
อ๋อค่ะนะคะ พานาเดีย G Plus ค่ะ อีกหนึ่งสุดยอดผลิตภัณฑ์ของ Paulina Network หรือบริษัทสมเกาหลีตังกุยจับของเรานะคะ ก็คือ มีส่วนผสมหลักตามชื่อเลยนะคะ ก็คือโสมผสมตังถังเช่านะคะ โสม เป็นสุดยอดหรือราชันสมุนไพรที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะว่าช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลและสร้างภูมิต้านทานร่างกายได้ดีมากนะคะ แล้วตังถังเช่าก็เป็นอีกสุดยอดยาอายุวัฒนะที่เป็นที่ยอมรับนะคะที่มีชื่อเสียงของชาวจีนและชาวทิเบตนะคะ เราจะเคยได้ยินสมญาว่าหน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเป็นหญ้านะคะตังถังเช่าเนี่ยซึ่งในช่วงที่เขาปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะจาก หนอนมาเป็นหญ้าก็คือเขาสะสมพลังจากพื้นดินจากจักรวาลเข้ามาเป็น สมุนไพรนะคะมีสรรพคุณทางยาสูงมากนะคะในตังถังเช่าที่ช่วยเสริมสมรรถนะของร่างกายแล้วก็ช่วยในเรื่องของ สร้างพลังสร้างกำลังวังชานะคะเพราะฉะนั้นใครที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะคะมีปัญหาในเรื่องของร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงตังถังเช่าจะดีมากๆนะคะและนอกจาก2ส่วนผสมนี้ก็ยังมีเห็ดหลินจือและยังมีสมุนไพรอื่นๆอีกมากกว่า10ชนิดนะคะช่วยบำรุงตับช่วยบำรุงไตช่วยเสริมสมรรถภาพโดยรวมของร่างกายช่วยให้ระบบร่างกายแข็งแรงทำงานได้ดีช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยในการสร้างภูมิต้านทานของร่างกายได้ดีมากๆนะคะสำหรับ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายเริ่มเสื่อมโทรมนะคะตรงนี้ค่ะจะช่วยฟื้นฟูระบบต่างๆได้ดีและผู้ป่วยที่กำลังฟื้นไข้ก็สามารถ นะคะเสริมกำลังด้วย สมุนไพรพานาเดีย G+ นะคะ หรือท่านใดที่ต้องการรักษาความเป็นหนุ่มเป็นสาวความเยาว์วัยให้อยู่กับเรานานๆพานาเดีย G+ ดีมากๆเลยค่ะ
สุดยอดค่ะข้อมูลนะคะต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านคีรีกำมณีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ